รถดีๆจอด เสียหมด ไม่มีใครจอด
ไม่มีงูเหลี่ยมแล้ว <laughs> ผมไปซื้อรถที่กาญจนบุรีครั้งหนึ่ง งูเหลี่ยมอยู่บนรถมา ครับมาวินเชียงกงครับพิกัดวันนี้อยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับผมผมพามาซื้อรถบัสแปดเมตรนะครับมาดูกันเลยครับว่าเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนเครื่องตัวไหนครับไปผมพาไปดูครับ รถอันนี้เจ้าของรถเขาจอดไว้ประมาณ เจ็ดแปด ปีนะครับผม คือเราซื้อตามสภาพไปเลยนะครับขนาดนี้ คงไม่มีอะไรมากมายครับ ช่วงประมาณปีห้าสี่ห้าห้าน้ำก็ท่วมนะครับแต่ว่าอยู่ประมาณนี้ครับท่วมท่วมก็อยู่ประมาณนี้ ช่วงน้ำท่วมนะครับ คือจอดเจ็ดปี รถคันนี้เป็น ยี่ห้อ ฮีโน่ เค เอ็ม นะครับ อ่ะ รถคันนี้เป็น ยี่ห้อฮีโน่ เค เอ็ม นะครับผมเครื่องเป็นเครื่อง ดับเบิลยู โอ สี่ ดี เป็นเครื่องหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงครับผมเป็นรถแอร์ครับเป็นรถแอร์มีเครื่องท้ายด้วยคือสถานที่ไม่อำนวยเท่าไหร่นะครับผมจะพาเดินดูรอบๆน่าจะยากนะครับเพราะว่ามันฝั่งโน้นก็ติด ติดผ้าฝั่งนี้ก็ติดผ้าน่าจะไปไม่ได้ผมก็เลย มา น่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเอ้ยมันติดผ้าสแลม แล้วก็ ก็โอเคนะครับคัดซีก็สวยนะครับผม แล้วก็พอใช้ได้ยางก็พอใช้ได้แต่ว่ายางแบนหน่อยเวลาลากยกต้องได้มาเติมลม ถ้างั้นผมพาขึ้นไปดูด้านบนรถกันเลยนะครับผมดูรอบๆข้างนะดูอ่ะพาเพิ่นเบื้องรอบข้างนะ <coughs> เดินรอบไม่ได้นะครับ อ่ะ กลับมาที่รถอีกเลยนะครับ ไม่มีการสตาร์ทเครื่องนะครับวันนี้เพราะว่าไม่มีแบตมาด้วย <laughs> ก็เลย
ซื้อตาม
ซื้อตามสภาพไปครับ คันนี้ซื้อตามอู้อู้ นี่นะครับ
รถวิ่งเกาหลี
รถวิ่งเกาหลีป่ะเอาเห็นพี่เขาบอกว่ารถวิ่งเกาหลี
อยู่ที่สนามบินดอนเมือง
อยู่ที่สนามบินดอนเมืองใช่ไหม
ไอ้สุวรรณภูมิมั้ง
เดิมรอบตัวรถไม่ได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ติดครับฝั่งนั้นก็ติดเอาเอาข้างเดียวก็ได้มั้ง เป็นรถของ บริษัทไดมอนด์ วี ไอ พี จำกัดนะครับเป็นของบริษัท จอดได้มาประมาณเจ็ดปีนะครับคันนี้
มีเครื่องท้ายด้วยนะ
มีมีเป็นเครื่องแอร์ เปิดยังไงวะ เปิดไม่ได้
เราต้องอ้อมเข้าไปเปิดทางนู้นไหม
เออ
ต้องเข้าไปเปิดทางนู้นนะ
เออ เดี๋ยว
อะไร
รอ
ไม่เราต้องอ้อมไปเปิดทางนู้น
เออ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งโน้นก็แล้วกันอันนี้ไปว่าได้
นี่ไป
ติด เดี๋ยวต้องเดินอ้อมไปฝั่งโน้นครับเดี๋ยวผมพาไปครับเปิดดู ดูเครื่องดูอะไร นี่นะครับ เวลาเราจะเอารถออกอันนี้เป็นด้านหลังของรถนะครับเราต้องรื้อผ้าสแลมออกแล้วก็ให้รถยกดึงถอยด้านหลัง เข้าทางนี้ได้ครับผมอันนี้ เมื่อกี้เราดูด้านซ้ายของรถแบบนี้ อันนี้เรามาดูเป็นด้านขวาของรถครับ จะอยู่ฝั่งนี้ เป็นรถบัส เป็นรถบัสแอร์ฮีโน่ เค เอ็ม นะครับ แปดเมตรครับแปดเมตรประมาณเจ็ดเมตรแปดเมตรเครื่องแอร์จะอยู่ทางนี้ครับ เปิดให้ลูกค้าดูไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่งที่ร้านเราก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชัดเจนเลยเพราะว่าอันนี้ขอต้องขอโทษขออภัยด้วยครับรีวิว ไม่สามารถรีวิวแบบชัดเจนได้ เครื่องของสตาร์ทเฟืองใต้เฟืองท้ายก็เป็นของ เค เอ็ม นะครับใช้เป็นยาง แปดสองห้า แปดสองห้าขอบสิบหกนะครับ ใช้เป็นยางแปดสองห้าขอบสิบหก
ขึ้นทางนี้ได้
นี่นะครับ ถ้าขึ้นด้านบนได้ไหม
ขึ้นได้พี่เขาขึ้นทางนู้น
โอ้โอ้ขึ้นได้ ขึ้นได้นะครับ ขึ้นได้ แต่ ขึ้น
เราก็พาขึ้นไปเบิ่งแล้ว
อ่ะเดี๋ยว รบกวนจับนี่ไว้ได้ปะ เดี๋ยวพา ผมพาขึ้นด้านบนกันนะครับ ตัวจับไว้แล้วตัวจะปิดเลย อู้ เอามา อ่าเช
เขาก็จับแล้วนะจักหน่อยกับนี่
พวงมาลัยหมุนได้นะครับตามปกติ กุญแจมีนะครับ โอเคไปกันเลยครับ นี่นะครับภายในจะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ก็จอดนานแล้วครับเบาะเป็นเบาะสองสองครับผม เบาะสองสอง อันนี้ภายในของรถครับ ประตูฝั่งนี้ที่เราเปิดไม่ได้ โอ้ถ้าเปิดฝั่งนี้เปิดได้นะปิดเลยก็ได้เฮ้ยปิดเลยตัวยางไปฝั่งพุ่นก็ได้ เราต้องขึ้นฝั่งโน้นมาเปิดทางนี้ อันนี้มี มีมีเทปมี แอมด้วยนะครับมีโทรทัศน์ด้วย มีเครื่องเสียงมีซีดีด้วย รถวิ่งทัวร์เกาหลีนะครับคันนี้ นี่ อันนี้รถวิ่ง ทัวร์เกาหลี มืดหน่อยนะครับ เบาะก็สภาพดีอยู่ครับเพราะว่ารถ รถเจ้าของรถเขาจอดไว้ ในโกดังไม่ได้จอดตากแดดตากฝนนะครับ ก็เลยสภาพดีอยู่ กระจกมีด้านหลังมีรอยแตกแล้วครับ ฝ้าสติดฝ้าอันนี้ประตูหนีไฟครับผม โอ้ มืด มีประตูหนีไฟสองทาง อันนี้เป็น อ๋อ ห้องอะไรมีผ้าม่านด้วยมี กล้องด้วย
เออเห็นหุ่งอยู่บ่
ครับประมาณนี้แล้ว เดี๋ยว มืด มากับเจ๊น้อยครับ
มืดมืด
อ่ะเปิดเดี๋ยวผมเปิดดูเครื่อง อ่ะ เดี๋ยวผมพาดูเครื่องนะครับ
เปิดไฟหน่อย
บ่ะเปิดไฟ
เอาไฟในโทรศัพท์ตัว
บ่พอเห็นบ่
เห็นอยู่ จะมืดมืด
นี่ครับเป็นเครื่องร้อยสิบเจ็ดแรงนะครับ
มีมีน้ำมัน จอดมาเจ็ดปีมีน้ำมัน โอ้มีน้ำมันเนาะ
มีครับน้ำมันเครื่องมี
อืม
นี่ น้ำมันเครื่องบ่ขาด
อืม หลายเติบอยู่ เออเพิ่นมาจอดไว้ซื่อแต่ว่าเขา
มันจอดช่วงน้ำท่วมดิฮะ
อืม คนที่ขับอะเป็นมะเร็งมาซั่น
วิ่งทั่วจีนโอ้วิ่งเกาหลี อันนี้มันเห็นยัง
เห็นแล้ว
เครื่องฮีโน่ร้อยสิบเจ็ดแรงเกียร์ก็เป็นเกียร์ร้อยสิบเจ็ดแรงเลยนะครับ โอ้ยพวงไม่พวงมาลัยยังไม่ได้ดูเลยว่าเป็นธรรมดาหรือ power น่าจะ
ธรรมดา
ธรรมดาครับพวงมาลัยท่าน่าจะธรรมดา
เครื่องเสียงก็
เครื่องเสียงมี คันนี้ เราต้องใช้บริการรถยกอู่ต่อเจริญยนต์เหมือนเดิมนะครับ
จะมืด ไม่เห็นอะไร
เจ้าหน้าที่ละ ฮะ
ตัดยากแท้ได้นี่ ตัดยากแท้ได้นี่ไป
จับมา ลงไปก่อน เจ้าหน้าที่แล้ว
ได้แล้ว
โอเค
ถ้าอัดมาแล้วก็มี เอาอยู่นี่
โอ้ ปิดเลยนะครับ ถ้าปิดแล้วมันจะล็อกเลยนะครับต้องได้ไปเปิดด้านในถ้าไม่มีกุญแจ อันนี้ล็อกแล้วคือเปิดมาได้แล้วต้องเข้าไปเปิดด้านใน
ไปเอา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม